กสทช.ให้ยืนยันตัวตนผู้ถือซิมใหม่อีกครั้งหนึ่งในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ โดยในเทปนี้บันทึกเทปวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ กสทช.นะครับ เขาจะให้ประชาชนเนี่ยไปลงทะเบียนซิมยืนยันตัวตนใหม่อีกครั้งหนึ่งในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ โดยมีเงื่อนไขนะครับว่าถ้าใครที่ถือซิมอยู่ตอนนี้ตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ซิมเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะให้เราไปยืนยันตัวตนในการลงทะเบียนซิมนั้นภายใน หนึ่ง ปีนะครับ ภายใน หนึ่ง ปีเนี่ยเราจะต้องไปยืนยันตัวตนว่าเราได้ใช้ซิมเบอร์นี้อยู่จริงๆนะครับสำหรับท่านที่ถือซิมครองซิมอยู่ที่ตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ซิมนะครับ ส่วนคนที่ถือครองซิมตั้งแต่ หก ซิมถึง หนึ่งร้อย ซิมเนี่ยนะครับ จะต้องไปยืนยันตัวตนภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันครับ นะครับจะต้องไปยืนยันตัวตนภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันสำหรับคนที่ถือซิมอยู่ที่ หก ซิมถึง หนึ่งร้อย ซิมครับ ถ้าไม่ไปภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนั้นซิมก็จะถูกระงับครับ นะครับ ระงับนี่คือระงับชั่วคราวนะครับ ต้องติดต่อครับ แล้วถ้าใครก็ตามที่ถือซิมเกิน หนึ่งร้อย ซิมขึ้นไปครับ บัตรประชาชนของใครก็ตามที่ถือซิมเกิน หนึ่งร้อย ซิมขึ้นไป จะต้องไปยืนยันตัวตนภายใน สามสิบ วันครับ ถ้าเกิน สามสิบ วันไปแล้วซิมของท่านจะถูกระงับนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ไปยืนยันตัวตนอีกนะครับ ก็จะถูกยกเลิกเบอร์เลยครับ แล้วเขาก็จะเอาเบอร์นั้นแหละครับ กลับมาล้างข้อมูลใหม่ แล้วก็นำกลับมาวางขายใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเบอร์โทรของ ในระบบเครือข่ายของโทรศัพท์มือถือนะครับ เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ คือถามว่าทำไมเขาต้องการที่จะให้เราได้ลงทะเบียนซิมใหม่อีกครั้งหนึ่งก็เพราะที่เพื่อป้องกันการนำไปใช้ในกลุ่มของมิจฉาชีพนะครับ ที่จะไปใช้ในการแอบอ้างให้กับ พี่น้องประชาชนเกิดความเสียหายนะครับ เขาบอกว่าตอนนี้กลุ่มของมิจฉาชีพสร้างความเสียหายให้เป็น จำนวนเงินมูลค่าอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ล้านบาทครับ เป็นตัวเลขที่ไม่น้อยเลยนะครับสำหรับความเสียหายที่เกิดจากกลุ่มของมิจฉาชีพ สี่หมื่น ล้านบาทครับ นะครับ สี่หมื่น ล้านบาทเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะครับ กับความเสียหายที่เกิดขึ้นจากกลุ่มของมิจฉาชีพที่ไปหลอกลวงพี่น้องประชาชนในเรื่องของอ่านู่นนี่นั่นต่างๆครับของกลุ่มมิจฉาชีพนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามนะครับที่มีซิมที่ถือครองอยู่แล้วเกิน หกอ่าเกินหกซิมอ่าตั้งแต่หนึ่งซิมถึงห้าซิมนี้จะต้องไปยืนยันตัวตนภายในหนึ่งปีครับเดี๋ยวเขาก็จะมีข้อความส่งมาที่เบอร์ของเราครับว่าให้ไปยืนยันตัวตนนะครับหรือเขาอาจจะโทรศัพท์มาแจ้งกับเราบอกกับเราครับว่าจะต้องให้ไปยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเราได้ใช้เบอร์นี้อยู่จริงๆนะครับถามว่าอะไรบ้างที่จะใช้ในการยืนยันตัวตนหนึ่งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ซิมครับแล้วก็สองคือบัตรประชาชนตัวจริงครับแล้วก็สามเจ้าของบัตรเจ้าของเบอร์ตัวจริงเสียงจริงต้องไปเองครับ ถ้าจะมอบอำนาจผมว่าน่าจะไม่ค่อยได้นะครับถ้าจะมอบอำนาจไปแต่ถ้าใจชัวร์ๆคือต้องไปเองด้วยตนเองครับ เจ้าของซิมเจ้าของบัตรนะครับแล้วก็เจ้าของ อ่านั่นแหละครับไปด้วยตนเองนะครับในเรื่องของการยืนยันตัวตนของซิมเบอร์มือถือที่ได้ใช้งานกันอยู่นะครับอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะ ให้กับเรานั้น เป็นการยืนยันตัวตนว่าเราได้ใช้อยู่จริงๆไม่ใช่เป็นเบอร์แฝงนะครับ เพื่อป้องกันการนำเบอร์ไปใช้ในการ เป็นมิจฉาชีพนะครับแอบอ้างหลอกลวงพี่น้องประชาชนนะครับแต่ถ้าใครที่ถือเบอร์ตั้งแต่หกซิมถึงหนึ่งร้อยซิมเนี่ยคุณผู้ชมก็จะต้องไปยืนยันตัวตนภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันครับคุณถือเบอร์หนึ่งร้อยเบอร์ได้ครับไม่มีปัญหาครับแต่ต้องคุณต้องไปยืนยันตัวตนด้วยนะครับว่าถืออยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยเบอร์และใช้อยู่จริงๆหนึ่งร้อยเบอร์ครับ เขาจะได้รู้จะได้ทราบนะครับ ว่าใช้อยู่จริงๆคนนี้ใช้อยู่จริงๆครับ หรือใครที่ถือเบอร์เกินหนึ่งร้อยเบอร์ขึ้นไปครับ สมมติท่านถือเบอร์อยู่สามร้อยเบอร์เนี่ยครับหรือท่านถือเบอร์อยู่ห้าร้อยเบอร์เนี่ยครับ นะครับท่านจะต้องไปยืนยันตัวตนนะครับว่าท่านใช้อยู่ครบตามจำนวนนั้นจริงๆนะครับ ท่านจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ท่านครับท่านจะเอาใช้โทรนู่นนี่นั่นเล่นเน็ตสลับกันเล่นเน็ตอะไรก็แล้วแต่ท่านเลยครับ แต่ท่านต้องไปยืนยันตัวตนจริงๆนะครับท่านต้องไปยืนยันตัวตนครับ นะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มแล้วครับเริ่มยืนยันตัวตนของซิมใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่เรามีการลงทะเบียนซิมมาในตอนนั้นก็คือช่วงของรัฐบาลลุงตู่ประยุทธ์จันทร์โอชาครับ ตอนนั้นนะคือเราเริ่มมีการลงทะเบียนซิมเป็นจริงเป็นจริงเป็นจังนะครับเพื่อที่จะป้องกันการเอาซิมไปใช้ในการวางระเบิดที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับตอนนั้นโด่งดังมากเลยครับเอาซิมโทรศัพท์มือถือไปผูกกับโทรศัพท์มือถือนะครับแล้ววางระเบิดในตอนนั้นครับโด่งดังเลยครับ พอรัฐบาลลุงตู่ประยุทธ์จันทร์โอชาเข้ามานะครับแล้วก็ได้มีการสั่งให้มีการลงทะเบียนซิมครับเพื่อจะได้รู้ว่าเบอร์นี้เป็นของใครของใครของใครหากมีการนำไปใช้ในลักษณะแบบนั้นนะครับนำไปใช้ในการก่อการร้ายแบบนั้นเนี่ยจะได้รู้ครับว่าใครเป็นคนลงทะเบียนซิมขออภัยครับว่าใครเป็นคนลงทะเบียนซิมลงทะเบียนซิมด้วยชื่อของใครนะครับ นี่คือสิ่งที่ดีนะครับที่รัฐบาลลุงตู่มาในตอนนั้นครับที่ร่วมกัน รัดกุมมากยิ่งขึ้นในการลงทะเบียนซิมของระบบซิมเติมเงินนะครับเราจะได้รู้ไงครับณตอนนั้นว่าใครเป็นคนถือเบอร์อยู่นะครับจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ขอบคุณรัฐบาลลุงตู่ประยุทธ์จันทร์โอชาครับที่ทำให้การจัดการซิมในระบบเติมเงินนั้นมีตัวตนยิ่งขึ้นนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ นะครับแล้วก็มาในยุคช่วงนี้นะครับก็เป็นการสานต่อนะครับของกสทช.ที่รับช่วงต่อมาว่าจะต้องมีการ ยืนยันตัวตนกันอีกครั้งหนึ่งครับ ที่เปิดเบอร์ที่เปิดซิมในระบบเติมเงินกันมาอยู่นะครับที่ใช้ใช้กันอยู่ในตอนนี้ครับกสทช.เขาก็เลยให้มีการยืนยันตัวตนกันอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อป้องกันการเอาเบอร์ไปใช้ในหลอกลวงของกลุ่มมิจฉาชีพครับณวันนี้คือโด่งดังกันในเรื่องของมิจฉาชีพนะครับ ณวันนี้โด่งดังในเรื่องของมิจฉาชีพครับ กสทช.เขาก็เลยต้องการที่จะให้มีการลงทะเบียนซิมยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะได้รู้ข้อมูลที่แน่ชัดครับว่าเบอร์นี้มันเป็นเบอร์ของการใช้งานแบบจริงๆและมีเจ้าของตัวตนที่จริงๆครับไม่ใช่เบอร์แฝงไม่ใช่เบอร์ลอยๆนะครับเป็นเบอร์ที่ใช้งานจริงๆเจ้าของเจ้าของจริงๆนะครับ นะครับ ตอนนั้นโด่งดังกันในเรื่องของการวางระเบิดครับใช้ซิมโทรศัพท์มือถือนะครับวางระเบิดตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่เสี่ยงภัยของอ่าอีกจังหวัดอะไรนะจังหวัดสงขลาใช่ไหมครับ นะครับพื้นที่เสี่ยงภัยนะตอนนั้นนะครับ แล้วก็ได้มีการ กำหนดเงื่อนไขว่าถ้าซื้อซิมเบอร์ใหม่หรือคนที่ใช้ซิมอยู่ในในปัจจุบันในตอนนั้นน่ะจะต้องมีการลงทะเบียนซิมให้เรียบร้อยครับขอบคุณรัฐบาลลุงตู่ประยุทธ์จันทร์โอชาในตอนนั้นนะครับที่มีการจัดระเบียบเรื่องของซิมในระบบเติมเงินครับ นะครับขอบคุณมากๆเลยครับนะครับและก็มาในช่วงของยุคตอนนี้นะครับก็คือเป็นการสานต่อนะครับกสทช.ก็ก็เล็งเห็นว่าในยุคปัจจุบันนี้กลุ่มมิจฉาชีพครับ ในยุคปัจจุบันนี้นะครับคือโด่งดังในเรื่องของกลุ่มมิจฉาชีพนะครับกสทช.เขาก็เลยบอกว่าเอองั้นก็ต้องลงทะเบียนซิมยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อต้องการที่จะกำชับซิมมากยิ่งขึ้นให้เอามาใช้งานแบบประชาชนใช้งานกันจริงๆจะได้รู้ยอดรู้ข้อมูลกันจริงๆครับว่าเบอร์นี้ใครเป็นคนลงทะเบียนซิมและใช้งานกันจริงๆครับไม่ใช่เบอร์แฝงไม่ใช่เบอร์ลอยครับเพื่อป้องกันการเอาไปใช้ในกลุ่มของมิจฉาชีพนะครับที่มาแอบอ้างหลอกลวงพี่น้องประชาชนกันอยู่ตอนนี้เขาบอกว่ามีความเสียหายจากกลุ่มมิจฉาชีพที่หลอกลวงนี่อยู่เป็นจำนวนเงินประมาณ สี่หมื่น ล้านบาทครับ ไม่น้อยนะครับ สี่หมื่น ล้านบาทครับ เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างที่จะสูงมากๆครับสำหรับคำว่า สี่หมื่น ล้านบาทที่กลุ่มมิจฉาชีพสร้างความเสียหายให้กับประชาชนของพี่น้องชาวไทยครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาจะมีข้อความส่งมาที่เบอร์ของท่านอีกทีหนึ่งครับว่าให้ไปยืนยันตัวตนนะครับภายในวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับหรือภายในโน่นนี่นั่นครับเดี๋ยวเขาจะมีข้อความเข้ามาครับแล้วก็เดี๋ยวเขาจะอาจจะมีโทรศัพท์มาบอกกับท่านนะครับว่าจะต้องไปยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งโดยท่านจะต้องไปติดต่อที่ศูนย์บริการนะครับแล้วก็ท่านจะต้องพาซิมพาเบอร์โทรศัพท์ไปพาโทรศัพท์ไปแล้วก็พาบัตรประชาชนตัวจริงไปครับและเจ้าของบัตรเจ้าของเบอร์เจ้าของนั่นจะต้องเป็นคนจริงๆตัวจริงๆไปดำเนินการด้วยตนเองนะครับเพื่อยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตั้งแต่หนึ่งซิมถึงห้าซิมนี้จะต้องยืนยันตัวตนภายในหนึ่งปีนะครับเขาจะเริ่มปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคือปีหน้าครับปีหน้านี้เราก็เริ่มไปยืนยันตัวตนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนคนที่ใช้เบอร์ตั้งแต่หกเบอร์ถึงหนึ่งร้อยเบอร์ครับหกซิมถึงหนึ่งร้อยซิมเนี่ยจะต้องยืนยันตัวตนภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันครับ นะครับไม่งั้นจะถูกระงับครับแล้วคนที่ใช้ซิมตั้งแต่หนึ่งร้อยซิมขึ้นไปครับจะต้องยืนยันตัวตนภายในสามสิบวันถ้าไม่ไปสามสิบวันก็จะต้องถูกระงับแล้วถ้าหลังจากนั้นไปอีกไม่ยืนยันตัวตนก็จะถูกยกเลิกเบอร์แล้วนำเบอร์กลับมาใช้ขายใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือเรื่องของอ่าการลงทะเบียนซิมยืนยันตัวตนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้าสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ